بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد الحمد لله ครับพี่น้องมาเถิดเรามารำลึกถึงความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้แก่พวกเราเนียมะห์หรือว่าความดีงามต่างๆโดยเฉพาะเนียมะตุลอิสลามและเนียมะตุลฮิดายะห์ครับพี่น้องครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งในมัจลิสการเรียนของเราในหนังสืออัรบะอีนอันนะวะวีสี่สิบหะดีษของอิหม่ามอันนะวะวีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาวันนี้เราก็มาพูดในหะดีษที่ห้าเรามาถึงหะดีษที่ห้านั่นก็คือจากอุมมุลมุมินีนอันอุมมุลมุมินีนอุมมิอับดุลลาห์อาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮา قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد หะดีษจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮานั่นคืออุมอุมมุลมุมินีนมารดาแห่งศรัทธาชนและก็มีอีกชื่อหนึ่งก็คืออุมมิอับดุลลาห์อาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮานั่นคือท่านหญิงอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮาภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็สุดที่รักของท่านและเป็นคนหนึ่งจากบรรดาผู้ที่รายงานหะดีษมากที่สุดนะเป็นคนหนึ่งที่ได้รายงานหะดีษจากท่านนบีมากที่สุดนั่นก็คือนางได้กล่าวจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวว่ามันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาลัยซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุนผู้ใดก็แล้วแต่ที่อุตรินะอะฮดะซะคืออุตริฟีอัมรินาฮาซาในการงานของเราอันนี้หมายถึงในศาสนาของเราอันนี้ หมายถึงอุตริ ในศาสนา หรือว่าอุตริในศาสนาอิสลาม มาไลซะมินฮูซึ่งไม่ได้ หมายถึงว่าสิ่งนี้สิ่งอุตรินี้ไม่ได้มาจากอิสลาม ไม่ได้มีมาจากอิสลามไลซะมินฮู ฟะฮุวะรัดดุน ดังนั้นมันจะถูก ปฏิเสธ การอุตรินั้นถูกปฏิเสธหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่รับการงานที่เป็น อุตริ หะดีษนี้รายงานโดยอิหม่ามบุคอรีและก็มุสลิม ครับและกันในอีกรายงานหนึ่งนะวะฟีริวายะติมุสลิม ท่าน ในหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวว่ามันอามิละอามัลัน ไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดดุน ผู้ใดก็แล้วแต่ที่ทำการงานหนึ่งการงานใด ที่มันไม่ใช่ ในกิจการของเรา หมายถึงไม่ใช่ในกิจการของอิสลาม ไม่ใช่อยู่ในหลักศาสนาอิสลาม ไม่ไม่อยู่ในหลักการ ของอัลอิสลามฟะฮุวะรัดดุน ดังนั้นมันก็จะถูกปฏิเสธ หมายถึงอัลลอฮ์จะไม่ตอบรับการงานดังกล่าว ดังนั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลายนะ หะดีษแรกนั้นบอกว่ามันอะฮดะซะก็คือผู้ใดที่อุตริ หมายถึงว่ามาริเริ่ม เหมือนกับว่ามาริเริ่มทำของใหม่ๆ ของแปลกใหม่ ในศาสนาอิสลาม คนนั้นนะสิ่งนั้นก็จะถูกปฏิเสธ ส่วนในหะดีษที่สองที่รายงานโดยมุสลิมนั่นน่ะ นั่นก็คือมันอามิละอามัลันใครก็แล้วแต่ที่ทำ ตัวนี้ทั้งอุตริหรือว่า ตามรอยผู้อุตริก็แล้วแต่ ซึ่งทำการงานหนึ่งการงานใด ที่มันไม่ได้มาจากศาสนาอิสลาม สิ่งนั้นก็จะถูกปฏิเสธ หมายถึงน่าจะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับการงาน อันนี้คือหะดีษที่สองรายงานโดยอิหม่ามมุสลิม ดังนั้นหะดีษนี้พี่น้องนะหะดีษ ดังกล่าวนี้ ถือว่าเป็นแม่บทแห่งอิสลามก็ว่าได้ หรือว่าเป็น นะอุซูลหนึ่งของศาสนาอิสลามเป็นพื้นฐานหนึ่งของศาสนาอิสลามนั่นก็คือ อิสลาม ปฏิเสธนะสิ่งอุตริกรรมทั้งหลาย ในอิสลามศาสนาอิสลามนั้น มาจากอัลลอฮ์และก็รอซูลมาจากอัชชะร มาจากวะฮยูอย่างเดียว ไม่ได้มีของแปลกปลอมใหม่ๆมาทำเสริมแต่งใหม่นั้นไม่มีใน ศาสนาอิสลาม ดังนั้นหะดีษนี้ถือว่าเป็นการป้องกัน ศาสนานะหลักการของศาสนาอิสลาม เพื่อไม่ให้มีการ บิดเบือน หรือเสริมแต่งหรือไปเปลี่ยนแปลง หรือไปเพิ่ม หลักการใหม่ๆหรือว่าไปลดในหลักการมันก็มีอีกพี่น้องลดหลักการ ฉะนั้นศาสนาอิสลาม สวยงามที่สุดและก็สมบูรณ์ที่สุด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยหลังหลังจากอิสลามอีกแล้วนะ ศาสนาอิสลามจะไม่มีการ เปลี่ยนแปลง ตัดทอนหรือว่ามาเสริมแต่งอีกแล้ว ดังนั้นนี่คือเป็น หะดีษที่มาป้องกันหลักศาสนาอิสลาม ให้ถูกต้องตลอดไป อัลลอฮ์นี่คือเห็นไหมจะเป็นอุซูลหนึ่งของ อุซูลอิสลาม และก็ในหะดีษนี้นั้นนะถ้าเราจะดู ในในคำพูดของท่านนบีอันนี้นั่นก็คือ ส่วนใหญ่แล้วจะเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติ หมายถึงหลักการปฏิบัติภายนอกนะ หลักการปฏิบัติภายนอกอย่างเช่นคำพูดต่างๆการกระทำต่างๆอันนี้ มันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซา ผู้ใดที่อุตริ มันอามิละอามัลันใครที่ทำการงานหนึ่งการงานใด อันนี้คือในเรื่องของ อามานที่เห็นเห็น อามานที่ซอฮิร จากคำพูดหรือว่าการกระทำถ้าหากว่ามันไม่ตรงกับหลักชะรีอะห์ ไม่ตรงกับหลักศาสนาอิสลามสิ่งนั้นก็จะถูกปฏิเสธ ส่วนในเรื่องของหลักอะกีดะห์หรือว่าหลัก ที่อยู่ในหัวใจ หรือไม่ว่าจะเป็นความอิคลาส นั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือในหะดีษที่ ได้กล่าวมาตอนแรกๆแล้วนั่นก็คือในเรื่องของอินนามัลอามาลุ บินนียาตในเรื่องของ การตั้งเจตนา นะการทำเพื่อ ใครนะการทำเพื่อเพื่อสิ่งหนึ่งหรือว่าสิ่งใด อิคลาสหรือไม่นั้น อันนี้คือในเรื่องของหัวใจ นั่น นั่นเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ เรื่องของหัวใจของแต่ละคนนั้น เราไม่สามารถที่จะรู้ได้แต่ตรงนี้ก็คือ ในเรื่องของหลักซอฮิร ที่มันปรากฏอย่างชัดเจน การการกระทำหรือว่าคำพูดต่างๆ ในเรื่องของอัลบิดะ อุตริในศาสนาอิสลาม อัลบิดะหรือว่าอัลบิดะห์เนี่ยพี่น้อง มันก็มีผู้ให้ความหมายที่มาอธิบาย มากมายด้วยกัน แต่หลักภาษาของมันก็คือ นะ อัลบิดะตามหลักภาษาของมันนั่นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ นะ สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ อิคติรา อะลาฆอยริมิซาลินซาบิก ก็คือการทำของใหม่ๆที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ก็ในโองการหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวบะดีอุสสมาวะติวัลอัรฎ์ พระองค์ก็คือผู้ที่ทรง ริเริ่มนะ ทำฟ้าฟ้าทั้งหลายและก็แผ่นดิน ผู้ที่ริเริ่มหรือว่าผู้ที่ประดิษฐ์ คนแรก ได้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินเป็นคนแรก อันนี้คือ ริเริ่มแรกนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การสร้างของพระองค์นั้นน่ะ คือไม่มีใครทำมาก่อน และก็ในอีกโองการหนึ่งนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเกี่ยวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่อัลลอฮฺสั่งให้ท่านนบีได้กล่าวนั่นคือกุลมากุนตุบิดอัม มินัรรุซุล จงกล่าวเถิดโอมุฮัมมัดว่าฉัน ไม่ได้เป็นนบีคนใหม่ที่ที่ใด ฉันก็คือเป็นนบีเหมือนกับนบีก่อนๆไม่ใช่มาเป็นนบี ใหม่ๆไม่เคยปรากฏมาก่อนในอดีตนะไม่ใช่อย่างนั้น กุลมากุนตุบิดอัมมินัรรุซุล นะฉันไม่ใช่ว่าคนที่ว่านำ ศาสนามาเป็นคนแรกนะแต่ว่ามีนบีแรกๆมาก่อนหน้าฉันมากมาย ส่วนในเรื่องของ ความหมาย อัลบิดอะห์ในหลัก ชะรีอะห์นะหรือว่าหลักศาสนานั้น นั่นก็คือ สิ่งที่ทำใหม่ๆนะสิ่งที่ปรากฏใหม่ๆในเรื่องของศาสนาอิสลาม นะ กุลลุมุฮดะซะตินฟิดดีนนะ เป็นการกระทำที่เกี่ยวกับหลักศาสนาอิสลาม สิ่งใหม่ๆที่ ทำใน ศาสนาอิสลามหรือว่าทำในเรื่องของศาสนา ถ้าหากว่าบอกว่าสิ่งนี้คือมาจากศาสนานั่นคือถือเป็นอุตรินะสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ไม่มีหลัก การหรือว่าหลักฐาน หรือว่าไม่มีพื้นฐานในอิสลามแล้วแต่ถ้าหากว่ามาอ้างว่า สิ่งนี้อยู่ในอิสลาม สิ่งนั้นก็คือเรียกว่าเป็นบิดอะห์ อันนี้คือง่ายๆพี่น้องนะ เราก็เข้าใจว่าถ้าหากว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ทำมาใหม่ๆ และก็มันไม่ใช่เรื่องของศาสนานั่นสิ่งนั้นก็ ไม่ได้ว่าเป็นบิดอะห์ในเรื่องของหลักศาสนา แต่ในตรงนี้คือบิดอะห์ตรงนี้ที่เราหมายถึงก็คือ บิดอะห์ในเรื่องหลักของศาสนา บิดอะห์ในเรื่องของ ศาสนานะเป็นกิจการงาน หรือเป็นคำพูดใดๆที่อยู่ใน ที่อ้างบอกว่าอยู่ในหลักศาสนา อันนี้คือถ้าหากว่ามันไม่มีในหลักฐานก็ถือเป็นบิดอะห์ และก็ในบิดอะห์นั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลายนะถือว่าเป็นอันตรายมากมาย โดยรวมแล้วฮุกกลมของบิดอะห์นั้นอันตรายมากมาย และถือว่าเป็นบิดอะห์ที่ต้องห้าม ดังในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษหนึ่งบอกว่า วะกุลละบิดอะตินฎอลาละห์และทุกๆอุตริกรรมหมายถึงอุตริกรรมตรงนี้ไหมอุตริกรรมในศาสนาดอลาละห์นะเป็นสิ่งที่หลงผิด วะกุลละฎอลาละตินฟินนาร์ ทุกๆความหลงผิดนั้นน่ะจะนำไปสู่ไฟนรกวัลอียาซุบิลลาห์ อันนี้คือ นะโดยรวมแล้วบิดอะห์นั้นเป็นสิ่งที่อันตรายเป็นสิ่งต้องห้าม และมันก็ขึ้นอยู่กับชนิดเหมือนกันบิดอะห์นั้นน่ะ ขึ้นอยู่กับชนิดที่มันอันตรายมาก นะถ้าหากว่ามันเป็นชนิดที่ใหญ่มากก็มันก็ผิดมาก นะแล้วก็อันตรายมาก หรือบางบางบิดอะห์ก็เป็นบิดอะห์ที่มันเล็กๆอันนั้นก็เช่นเดียวกันพี่น้องมันก็อันตราย ฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับประเภทหรือว่าชนิดของบิดอะห์ดังกล่าว และก็มันเป็นบิดอะห์ที่นะถ้าหากว่าจะมา แบ่งชนิดของบิดอะห์ก็มากมายพี่น้อง จะมาบอกแบ่งชนิดของบิดอะห์มันก็มากมาย แต่เอาแหละในเรื่องของความอันตรายของบิดอะห์นั้นนะพี่น้องที่รักทั้งหลาย นะ อันตรายอย่างยิ่งและมันจะนำไปสู่ ชีริกต่ออัลลอฮ์โดยซ้ำนะส่วนมากนั้นบิดอะห์นั้นน่ะ จะนำไปสู่ การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็มากมายอินชาอัลลอฮ์เราจะพูดหลังจากนี้ ถ้ามีโอกาสอินชาอัลลอฮ์ที่เพราะอะไรที่บิดอะห์นั้น นำไปสู่การปฏิเสธหรือว่าการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์หรือไปกล่าวไหว้สิ่งหนึ่งอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ทุกๆบิดอะห์นั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย มันก็ พ่วงมาจากอะกีดะห์เช่นเดียวกัน ทุกๆอุตริกรรมในหลักศาสนา มันก็พ่วงหรือว่ามีสาเหตุ มาจากปัญหาของหลักอะกีดะห์ของคนคนหนึ่ง นะเพราะอะไรที่ทำบิดอะห์นั้นก็เพราะว่าหลักอะกีดะห์ ไม่สมบูรณ์หรือหลักอะกีดะห์มีข้อผิดเพี้ยน หรือหลักอะกีดะห์สั่นคลอน นะหลักอะกีดะห์ไม่ถูกต้อง ถ้าหากว่าคนเรามีหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้องนั้นพี่น้องเขาก็จะห่างไกล จากสิ่งเหล่านี้ ห่างไกลจาก บิดอะห์ต่างๆอุตริกรรมต่างๆเพราะมันขัดกับหลักศาสนาขัดกับคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สั่งให้ตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สั่งให้ตามอัลกุรอานและก็ซุนนะห์ นะพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอัมละฮุมชุรกาชะรอูละฮุมมินัดดีนิ มาลัมยะซัมบิฮิลลาห์ หรือว่าพวกเขามีหุ้นส่วน อื่นจากอัลลอฮ์อีกนั้นหรือ ที่ได้มา ตั้งบทบัญญัติใหม่ๆ ตั้งบทบัญญัติในศาสนาอีกนั่นน่ะที่อัลลอฮ์ไม่ได้อนุมัติ อันนี้คือเป็นหลักฐานสำคัญเลยพี่น้องว่า สิ่งที่เป็นบิดอะห์นั้นน่ะอัลลอฮ์ไม่อนุมัติ อัมละฮุมชุรกาชะรอูละฮุมมินัดดีนิมาลัมยะซัมบิฮิลลาห์ และก็ใน อีกโองการหนึ่งพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวยาอัยยูฮัลลซีนอามานู ลาตุกัดดิมูบัยนะยะดัยลลาฮิวะรอซูลิฮิ ลาตุกัดดิมูบัยนะยะดัยลลาฮิวะรอซูลิฮิ นั่นคือในโองการหนึ่งอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่าได้ นำหน้า อัลลอฮ์และก็รอซูลของพระองค์ ตรงนี้คือเช่นเดียวกันในเรื่องของการทำบิดอะห์ถือว่าได้อุปโลกหรือว่าได้ ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์และก็รอซูลไม่ได้อนุมัติเป็นการล่วงล้ำ คำสั่งของอัลลอฮ์และก็รอซูลอันนั้นก็เช่นเดียวกันเข้าไปในโองการนี้เหมือนกัน และใน หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มากมายที่ได้ห้ามเกี่ยวกับเรื่องบิดอะห์ ไม่ใช่หะดีษที่เราอ่านเมื่อสักครู่อย่างเดียวพี่น้องก็มีหลากหลายหะดีษ ซึ่งมีหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ในอนาคตนั้นน่ะก็จะมี ความวุ่นวาย นะมีความแตกแยกนะมีความแตกนะของอุปริอุปโลกอะไรนะมากมาย นะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะฮูมันยะอิชมินกุม ฟะซยะรออิคติลาฟันกะซีรอ ผู้ใดก็แล้วแต่ที่ มีอายุยืนยาวจากพวกจากพวกท่านนั้น เขาก็จะเห็นถึงความแตกต่างหรือว่าความ ความขัดแย้งกันมากมาย อันนี้คือ หะดีษตรงนี้นะพี่น้องคำพูดตรงนี้คือบ่งบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่ยิ่งอยู่ยุคที่ใดที่ก็แล้วแต่ที่ยิ่งห่างไกลจากยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันก็จะยิ่งเกิด ความขัดแย้งเกิดความ แปลกประหลาดนะความ บิดอะห์ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมาย ยุคที่ยิ่งห่างไกลจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันก็ยิ่ง ห่างไกลจากความรู้ แล้วก็เกิดบิดอะห์นะเกิด นะความ การมาตั้ง อุตริของใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย ดังนั้นอะไรคือทางออกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ ชี้แนะพี่น้องนะท่านนบีก็ให้ทางออกฟะอะลัยกุมบิซุนนะตี วะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีน ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายก็จงยึดเอาแนวทางของฉันและแนวทางของคอลิฟะห์อัรรอชิดีน แต่มัสสกูบิฮาและก็ให้ยึดมันด้วย ดี ยึดมันให้เหนียวแน่น วะอัดดุอะลัยฮาบินนาวาจิซ และจงกัดมันด้วยกับฟันกรามอีก นะคือฟันที่มันแข็งที่สุดนั่นคือฟันกราม กัดไว้ให้แน่นๆนะคือสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอียากุมวะมุฮดะซาติลอุมูรและพวกท่านทั้งหลายจงระวัง สิ่งอุตริกรรมต่างๆในการในการงานศาสนา ฟะอินนะกุลมุฮดะซะตินบิดอะห์ เพราะ แท้จริงแล้วทุกๆอุตริกรรมนั้นเป็นบิดอะห์วะกุลบิดอะตินฎอลาละห์และทุกๆอุตริกรรม เป็นสิ่งที่หลงผิด อัลลอฮ์นี่คือ พี่น้องที่รักษาทั้งหลายให้เราระวังในเรื่องของ การ พูดอะไรหรือการกระทำอะไรนั้นที่มันไม่มีหลักของศาสนา อันตรายอย่างยิ่ง และในหะดีษอีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั้นได้กล่าวตักเตือนอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือ การเรียกร้องไปสู่ความหลงผิด นะ การเรียกร้องมันดะอาอิลัลฮุดา นะกานะละฮูมินัลอัจร มันตะบิอะฮู ฟะละฮูอัจรุฮาวะอัจรุมันตะบิอะฮา นั่นคือบางอีกบางรายงานใครก็แล้วแต่ที่เรียกร้องไปสู่หนทางที่ถูกต้อง สู่ทางนำที่ที่แท้จริง สู่ฮิดายะห์ นะสู่หนทางที่ดี นั่นคือฮุดาเขาก็จะได้รับผลบุญตรงนั้นและได้รับผลบุญของผู้ที่ ปฏิบัติตามทางดังกล่าว มินไอยังยังกุศมินอูจูริฮิมชัยอาโดยที่ว่าไม่ลดจากผลบุญของคนเหล่านั้นเลย หมายถึงว่าถ้าว่าคนเหล่านั้น ทำความดีใดๆได้ผลบุญใดๆได้ผลบุญมากเท่าไหร่เขาก็จะได้รับผลบุญมากตามเท่านั้นเลย และก็ไม่ได้ลดจากพวกเขา อย่างใด วะมันดาอิลาฎอลาละห์ หรือว่ามันซันนะฟิลอิสลามซุนนะตันซัยยิอะห์นั่นคือบางอีกบางสายรายงานผู้ใดก็แล้วแต่ที่ได้ ปฏิบัติในอิสลามซึ่งเป็นหนทางที่เลวร้าย หรือเรียกร้องไปสู่ความหลงผิดนั่นคือบางรายงานหนึ่ง ฟะละ ฟะละฮู วิซรุฮาวะวิซรุมันอามิลบิฮาอิลายอมิลกิยามะห์ เขาก็จะได้รับบาปมันนั้นและบาปของคนที่หลงผิดตามมันด้วย อัลลอฮ์นั่นคือ อันตรายอย่างยิ่งพี่น้องการที่เรียกร้องไปสู่สิ่งที่หลงผิดนั่นน่ะ จะได้บาปอันนั้นและได้บาปของผู้ที่ ทำ สิ่งหลงผิดอันนั้นด้วย ทำบิดอะห์เหล่านั้นด้วย อันนี้คือพี่น้องเราว่า ไม่ใช่เรื่องเล่นๆตรงนี้ ใครก็แล้ววะลายังกุซุมินเอาซาริฮิมชัยอะและไม่ได้ลดจากบาปของพวกเขาเหล่านั้นเลย หมายถึงถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำบาปจากที่เขาเรียกร้องบาปมากเท่าใด คนที่เป็นสาเหตุแรกก็จะได้รับบาปมากเท่านั้นเพราะเขาได้เรียกร้องไปสู่ นะเรียกร้องหรือว่าได้วางแนวทางสิ่งหลงผิดเหล่านี้ อันนี้คือ หนักพี่น้องนะ ในอีกโองการหนึ่งว่ามินเอาซาริลลซีนยุฎิลลูนะฮุมบิฆอยริอิลม์ดูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าพวกเขาก็จะแบก เอาซาร์นะหรือว่าความผิด ของผู้คนที่เขาเป็นเหตุให้คนเหล่านั้นหลงผิด อันนี้คือ ว่ามินเอาซาริลลซีนยุฎิลลูนะฮุมบิฆอยริอิลม์ อันนี้คือ อะลาซาอะมายะซิรูนซึ่งเป็น ความเลวร้ายจริงๆที่พวกเขาได้แบกรับ อันนี้คือการเรียกร้องไปสู่สิ่งที่หลงผิดพี่น้องอันนี้คือหลักศาสนาอิสลาม ในหะดีษนี้ที่เราได้เรียนในวันนี้ก็คือเป็นหะดีษที่มาป้องกันหลักชะรีอะห์อิสลามจากการบิดเบือนการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอิสลามมันเป็นศาสนาที่ ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอัลยะมะอักมัลตุละกุมดีนะกุม วะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอฎีตุละกุมุลอิสลามะดีนะ วันนี้ข้าได้ให้ ศาสนาของพวกเจ้านั้นสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว แล้วก็ได้ให้ความเมตตาความโปรดปรานความดีงามมันก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว และข้าได้ เรฎอได้ พึงพอพระทัยนะอัลลอฮ์ได้พอพระทัย ให้แก่พวกเจ้าด้วยกับศาสนาอิสลาม วะรอฎีตุละกุมุลอิสลามะดีนะ ดังนั้นโอ้พี่น้องที่รักษาทั้งหลายใครก็แล้วแต่ที่ได้อุตริกรรมนั่นก็ถือว่าเขาได้ทำของสิ่งที่ไม่มีในอิสลาม ได้แสวงหาอื่นจากอิสลาม พระองค์ได้กล่าวว่ามัยยับตะกีฆอยรัลอิสลามิดีนันฟะลายุกบะละมิน ผู้ใดก็แล้วแต่ที่แสวงหาอื่นจากอิสลาม เขาก็จะไม่ถูกตอบรับ อัลลอฮ์จะไม่ตอบรับจากเขา วะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีน แล้วก็เข้ามาในวันกิยามะห์ ในโลกหน้านั้น เป็นอยู่ในหนึ่งจากบรรดาผู้ที่ขาดทุนทั้งหลาย อันนี้คือ อันตรายของบิดอะห์พี่น้อง เป็นผู้ที่ขาดทุนและก็บิดอะห์นั้นอย่างที่เราได้บอกก็คือบิดอะห์ที่มัน หลากหลายรูปแบบหรือหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทนะอินชาอัลลอฮ์เราค่อยมาพูดต่อกันอีกสักนิดหนึ่งนะถ้ามีโอกาสตรงนั้น นะประเภทของบิดอะห์ อินชาอัลลอฮ์เราจะมาค่อยมาพูดกัน และก็อันตรายของมันนั่นก็คือ ผู้ที่ทำบิดอะห์นั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายถือว่ามาเป็นมาเป็นการอุปโลก ศาสนาอิสลามและก็เป็นการกล้าที่จะ อะมาวางหลักชะรีอะห์ใหม่ๆเหมือนกับมาแซงหน้าอัลลอฮ์และก็รอซูล อันนี้คืออันตรายของมันพี่น้อง และก็เช่นเดียวกันอีกที่อันตรายของมันอีกนั่นก็คือ คนที่ทำบิดอะห์นั้นมันก็ได้หลงไหล นะคิดว่าตัวเองนั้นถูกต้อง ก็เลยได้หลงไหลกับการงาน ได้ประมาทกับการงานดังกล่าวนั้น อันนี้คือ อินชาอัลลอฮ์เราก็ค่อยมาพูดในสายรายงานของบรรดาซอฮาบะห์ นะกับการงานของผู้ที่หลงไหลในความผิด และก็มันเป็นอะไรอีกล่ะพี่น้องอันตรายของมันนั่นก็คือจากอันตรายของมันนั่นก็คือเป็นสาเหตุที่นำไปสู่การกุฟร มากับคนที่ นะทำแท่น หรือว่าทำมากอมคนตาย นะไปประดับประดากูโบ นะวาง เสาหินหรือว่า เป็นทำเป็นมากอมพี่น้อง ยกให้สูงกูโบนั่นน่ะคนที่คนตายนั่นน่ะ นะสร้าง เป็นเหมือนกับเอ่ออาคารขึ้นสูงแบบนี้ นั่นล้วนแล้วจะนำไปสู่ชีริกเพราะผู้คนจะนำไปสู่การตอวาฟ ผู้คนคิดว่านี่คือเป็นพระเจ้า นี่คือเป็นตัววาลีที่ให้คุณให้โทษคนจะไปขอดุอาด้วยนี่เห็นไหมนั่นคือนำไปสู่ชีริกต่ออัลลอฮ์นั่นคือที่เป็นบาปใหญ่นั่นน่ะ จะนำไปสู่การปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบิดอะห์นั้นนะที่ อะฮับบะอิลัชชัยฏอน มินัลมะอาซีพวกมารร้ายนั้น แสวงหานักให้คนทำบิดอะห์เพราะว่า พอคนที่ทำบิดอะห์นั้นน่ะ หลายคนนั้นก็คิดว่าตัวเองนั้นน่ะประสงค์ดี นะและก็หลายคนในยุคนี้พี่น้องเดินกับความรู้ไม่มี แล้วก็เดินกับที่พวกเขาประสงค์ดีแต่นั่นแหละปราศจากความรู้จึงเลยตกเป็นการทำบิดอะห์ได้ เพราะว่าพวกเขาบอกต้องการทำความดีและก็มองว่าบิดอะห์เป็นสิ่งที่ดี นะไปมองสิ่งเป็นบิดอะห์เป็นสิ่งที่ดีทั้งที่มันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็เลยว่ายังไงล่ะพี่น้องคนทำบิดอะห์นั้นก็ไหลหลงไหลต่อไปและนึกว่านั่นคือเป็นศาสนา ส่วนคนที่ทำบาปนั้นน่ะ เขาก็ มั่นใจและก็รู้ตัวเองว่าสิ่งนั้นเป็นบาป และเขาก็จะสำนึกผิดและเขาก็รู้ว่านั่นคือความผิด แล้วก็เขาก็มีโอกาสที่จะเตาบะห์ไปหาอัลลอฮ์ส่วนบิดอะห์นั้นมันยาก เพราะว่าคนที่ทำบิดอะห์ถ้าไม่รู้นั่นน่ะก็จะไม่รู้อีกต่อไป แล้วก็ไม่ตอบะห์ไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนกับดังคนที่ ด่าว่าผู้คนไปสู่ความหลงผิด ด่าว่าผู้คน ต่อสิ่งที่ผิดผิดนั่นน่ะ นั่นก็นึกว่าเขา ทำถูกต้อง ก็เลย ยากที่จะตอบะห์ตัว อัลลอฮ์นั่นคือเห็นไหมพี่น้องว่า อันตรายมากมายในเรื่องของบิดอะห์และก็เป็นสิ่งบิดอะห์นี่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงโกรธกริ้วนะ นะ ทรงโกรธกริ้วด้วยซ้ำ และก็เช่นเดียวกันอีกนั้น นะเป็นสิ่งที่มันขัดแย้งกับ หลักการสุนนะห์ของท่านนบีการกระทำบิดอะห์นั้นจะมาลบ หรือจะมาดับรัศมีของสุนนะห์เพราะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ นะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่า เอาบิดอะห์มาแทรกเข้ามานั้นนะพี่น้องสุนนะห์ก็จะทิ้งไปด้วย สุนนะห์ก็จะหลุดพ้นไปด้วย ยิ่งทำบิดอะห์มากๆสุนนะห์ก็ยิ่งหายมากไปรัศมีก็ดับหายไปแต่ถ้าหากว่าเรา เน้นสุนนะห์ของท่านนบี ขยันขันแข็งปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีเพียงพอต่อสุนนะห์ของท่านนบีนั่นน่ะก็ อินชาอัลลอฮ์บิดอะห์ก็หายไปหรือว่าบิดอะห์ก็จะไม่มีที่ จะไม่มีเวลาที่จะทำพี่น้อง อันนี้คือ สำคัญนะพี่น้องนะในหลักการตรงนี้ให้เราได้รู้ หลัก ที่ถูกต้องของศาสนาอิสลามและก็ให้ปฏิบัติตามหลักที่ถูกต้องเพียงพอแล้วนะที่เราได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่าได้ไปแสวงหาหรือว่าอย่าได้ไปพยายามทำของอุตริกรรม นั่นเป็นสิ่งที่หลงผิด และเป็นบาปด้วยซ้ำไปอีก ก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้พี่น้อง ให้เราทุกคน ได้รับทางนำที่ถูกต้องอยู่ในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพียงพอในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เรามีฟิกฮ์ฟิดดีนนะให้เรามี ความเข้าใจในหลักศาสนาอิสลาม และขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงตอบรับอามัลของพวกเรา อภัยโทษจากบาปของพวกเราความผิดพลาดของพวกเรา และขอให้พระองค์ทรงประทานความสุข ความสำเร็จให้แก่พวกเรา ทั้งโลกนี้และโลกหน้าด้วย ก็วันนี้ขอขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัมวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์